สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่ตู่ค่ะ วันนี้แม่ตู่นะคะ อยู่บ้านค่ะ จะทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่เลย รวมถึงห้องน้ำของแม่ด้วย แม่ตู่ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับห้องน้ำเป็นอย่างมาก เพราะว่าห้องน้ำของคุณแม่นะคะ จะมีกลิ่นเหม็นจากท่อค่ะ จนมีวันหนึ่งค่ะ ที่คุณแม่ได้กลิ่นแรงมาก จนเข้าไปถึงห้องนอนแล้วนอนไม่ได้เลย สงสารน้องทีมากๆเลยนะคะวันนั้นจนแม่มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ นี่เลย เคลียร์ดะนะคะ เคลียร์จริงไม่เกรงใจ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเคลียร์แน่นอน ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์โรยโถสุขภัณฑ์แล้วก็โรยท่อน้ำทิ้งด้วย เขาเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นจากผงแร่ธรรมชาติค่ะ ไม่ทำลายสุขภัณฑ์แล้วก็ไม่ทำให้ท่ออุดตันด้วย เห็นผลในทันที อันนี้เขาจะกำจัดกลิ่นที่ต้นเหตุเลยนะคะ ปลอดภัยต่อคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ วิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลยเขามีอยู่ข้างๆซองตรงนี้แล้ว คือให้เทหนึ่งซองนี้เลยหนึ่งร้อยกรัม กับน้ำสะอาด ห้า ลิตร ใช้ราดบริเวณที่ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือว่าจะโรย หนึ่งซอง ในโถสุขภัณฑ์หรือท่อน้ำทิ้ง หรือรางระบายน้ำแล้วราดน้ำตามด้วยทุกครั้ง หรือใช้ซ้ำจนกลิ่นไม่พึงประสงค์หมดไปนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เขาแนะนำว่าควรจะใช้เดือนละสองครั้ง ซึ่งคุณแม่ใช้แค่ครั้งเดียวก็เห็นผลแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าใช้เดือนละสองครั้งจะเห็นผลในระยะยาวแค่ไหน วันนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปทำความสะอาดบ้านต่อ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย